MU-X โฉมใหม่มากๆคุณผู้ชมดูหน้าตาเขาดุนะครับหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะครับไฟหลังเนี่ยอย่างหล่อเลยคุณผู้ชม ไฟหลังหล่อมากคันนี้ติดเรื่องอะไรตรงไหนแจ้งผมได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนโครงสร้างเดิมๆรับประกันเครื่องยนต์เหลือจากศูนย์บริการอยู่นะคุณผู้ชมรถคันนี้ยังไม่หมด warranty จากศูนย์บริการนะครับประหยัดด้วยแรงด้วยนะครับอัตราการตอบสนองดีมากๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมเซลเต่าบิ๊กคาร์นะครับมีรถเข้าใหม่เลยนะคุณผู้ชมปี 2023 นะครับเลขไมล์เพียง 12,500 กิโลเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนะครับราคาค่าตัว 939 นะครับถูกมากๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันครับว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนี่นะครับด้านหน้าเลยนะคุณผู้ชม เป็น Emperor นะครับอันนี้จะเป็นชุดแต่งของเขานะครับ นี่ไฟเป็นไงผมชอบกระจังหน้าแล้วก็ดีไซน์ MU-X โฉมใหม่มากๆคุณผู้ชมดูหน้าตาเขาดุนะครับหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะครับข้างล่างนี่นะครับจะมีชุดแต่งมาให้เรียบร้อยจากศูนย์บริการนะคุณผู้ชมรถคันนี้แต่งมาจากศูนย์เลยใหม่กริปเลยคุณผู้ชมนะครับยางปี 2023 นะคุณผู้ชมมาดูกันคันนี้จะเป็นล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นยางซูแม็กนะครับเป็นไงคุณผู้ชมใหม่กริปเลยนะ รัดมาด้วยยาง265 60 R18 นะครับผม ยางปี 2023 ใช้อีกยาวๆเลยคุณผู้ชมรถคันนี้นะครับใช้อย่างน้อยเนี่ย2ปีมีแน่นอนนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะกระจกมองข้างจะเป็นสีดำด้านนะครับเป็นไงสวยไหมไม่มีริ้วรอยเลยคุณผู้ชม นี่มือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วนะครับบันไดข้างนี้จะเป็นรถเพิ่งเข้ามานะคุณผู้ชมอันนี้เดี๋ยวผมล้างให้เรียบร้อยเลยนะอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับเข้ามาแบบนี้เลยคุณผู้ชม เข้ามาปุ๊บผมรีบรีวิวให้คุณผู้ชมดูเลยคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาหาผมกันได้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูแผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับใหม่กริปนะครับเดี๋ยวผมดึงเม็ดอาร์คออกให้นะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูเม็ดอาร์คดูซอกในประตูเดิมๆเลยนะ รถคันนี้รถของผมทุกคันนะครับมีรับประกันเรื่องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อกอไม้สวมซากนะครับเดี๋ยวเรามาดูประตูหลังด้านขวากันบ้าง ใหม่ไหมคุณผู้ชมแผงประตูนี่นะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับมือเปิดอะไรเดิมๆกริบๆเลยคุณผู้ชมนี่นะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ไงคุณผู้ชมสวยไหมใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วครับคุณผู้ชมอันนี้ผมบอกได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างหูไฟหลังเนี่ยอย่างหล่อเลยคุณผู้ชม ไฟหลังหล่อมากคันนี้อย่างที่ผมเรียนไปเลยนะครับชุดแต่งเป็น Emperor นะสวยไหมคุณผู้ชมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเหยียบเบรกดูให้นะคุณผู้ชมว่าตรงเนี้ยไฟจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ไฟเบรกหลังติดด้วยนะโหเวลาเบรกนี่ชัดเจนนะครับใหม่กริบนะครับด้านหลังก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเขียนว่า Emperor นะคุณผู้ชมมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กลัวว่ารถคันใหญ่จะเวลาถอยจะไม่เห็นมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมลองเปิดประตูที่5ให้คุณผู้ชมดูนะครับประตูหลังนั่นเองโหมาใหม่กริบนี่นะครับ ใหม่ไหมคุณผู้ชมเนี่ยครับ ที่ล็อกกรอะไรยังเดิมๆใหม่กริบอยู่เลยนะฝากระโปรงหลังเดิมนะครับประตูที่5นั่นแหละนะครับที่สำคัญนะครับรถ คันนี้ผ่อนเพียง 15,000 บาทเท่านั้นคุณผู้ชม นี่นะใหม่กริบเลยคุณผู้ชม สภาพป้ายแดงอ่ะใครหาอยู่ก็รีบมาจับมาจองกันนะครับว่าติดเรื่องอะไรตรงไหนแจ้งผมได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูประตูหลังฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ เนี่ยใหม่ไหม นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆรับประกันโครงสร้างนะครับแผงประตูนะครับใหม่กริบ โครงสร้างเดิมๆ โหรถสภาพนี้คุณผู้ชมหาไม่ได้แล้วนะผมบอกได้เลยว่าใหม่มากๆนี่นะครับแผงประตูหน้าซ้ายนะครับ ใหม่กริบคุณผู้ชมเดี๋ยวผมดึงเม็ดอาร์คให้ดู นี่นะครับโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับเป็นไง marking ทุกอย่างกลมชัดเจนลึกไม่มีร่องรอยของการทำสีต้องในเดิมๆเลยนะครับน็อตเดิมอะไรเดิม เป็นไงครับคุณผู้ชมใหม่ไหม โอเคเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องของเจ้ารถคันนี้กันนะครับว่าห้องเครื่องของเขาเดิมสนิทจริงไหมนะครับมีน็อตตรงไหนขยับหรือเปล่าโอเคครับคุณผู้ชมไปครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ห้องเครื่องนะครับของเจ้า MU-X นะครับปี 2023 1.9 Active คันนี้กันโอ้โหคุณผู้ชมนี่ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องเดินเรียบไม่มีซึมเลยนะน้ำมันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ดูทีละอย่างก่อนเลยนี่อันนี้นะครับเป็นไงคุณผู้ชมน็อตเดิม เดิมสนิท นะครับน็อตฝากระโปรงเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบนี่นะครับฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคุณผู้ชมรถคันนี้ผมรับประกันได้เลยว่าไม่เคยมีแม้แต่แบบรอยเฉี่ยวชนเลยนะคุณผู้ชมนะครับนี่เครื่องนี่ผมสตาร์ทอยู่นี่ผมอยู่ติดกับเครื่องรถยนต์เลยนะคุณผู้ชม Marking Color นะครับอยู่ครบ เป็นไงคุณผู้ชม ใหม่มากๆเสียงเครื่องเงียบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผ่นเพจคันนี้กันนี่นะครับแผ่นเพจของ Isuzu จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับรหัสโมเดลนะครับ TFR 87นะครับเครื่องยนต์อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นไงคุณผู้ชมนี่นะ ใหม่กริปนี่อันนี้เลขแชสซีอยู่ด้านล่างสุดเลยนะคุณผู้ชมเป็นไงไม่มีรอยไขเลยแผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีทำสีแน่นอน การันตีนะครับรับประกันโครงสร้างเดิมๆรับประกันเครื่องยนต์เหลือจากศูนย์บริการอยู่นะคุณผู้ชมรถคันนี้ยังไม่หมด warranty จากศูนย์บริการนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายใน interior ของเจ้ารถคันนี้กันนะครับว่าใหม่แค่ไหนแล้วน่าใช้ยังไงไปครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ภายใน interior ของเจ้า MU-X 1.9 คันนี้กันแล้วนะครับโหใหม่มากๆใหม่กริบเลยคุณผู้ชมนี่นะครับเข้ามาเลยพวงมาลัยดูสปอร์ตนะดีไซน์ใหม่ของเจ้า MU-X นะครับเลขไมล์นะครับ 12,525 กิโลเท่านั้นนะคุณผู้ชมนี่นะครับเห็นไหมโอ้โหชัดแจ๋วนะครับไมล์ใหม่มากๆนะครับแผงข้างประตูไม่มีริ้วรอยนะครับ ม่านนี่ม่านยังห่อพลาสติกอยู่เลยนะคุณผู้ชมข้อเสียของเจ้าตัวเริ่มต้นตัวนี้คือจะไม่มีกระจกส่องหน้ามาให้ที่ม่านบังแดดนะคุณผู้ชมแต่ว่าจริงๆเราก็คงไม่ค่อยได้ใช้หรอกเราส่องจากตรงนี้ก็ได้หรือว่าส่องจากโทรศัพท์มือถือก็ได้นะจริงไม่ได้ใช้นะครับพรมหลังคาใหม่กริบนะครับโอ้โหเป็นไงภายในเนี่ยผมชอบเบาะของเจ้าตัวนี้นะเบาะจะเป็นแบบเบาะแบบ bucket seat นะคุณผู้ชมมันจะกระชับนะครับเวลาเราเลี้ยวเวลาอะไรตัวเราจะไม่ดิ้นไม่หลุดจากเบาะนะครับนี่จอสัมผัสนะคุณผู้ชมใหม่มากๆคุณผู้ชมไม่อยากสัมผัสของเขาเยอะเลยนี่นะจอสัมผัสนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์แบบ manual นะครับคุณผู้ชมนี่นะครับเป็น manual นะ manual ผมว่าผมชอบนะตัวผมเองผมชอบนะเพราะว่ามันไม่ต้องมารักษาไม่ต้องดูแลอะไรเยอะโอ้โหแอร์เย็นคุณผู้ชมขึ้นมาถ่ายแล้วก็ง่วงแล้วเนี่ยอากาศร้อนๆอย่างนี้ด้วยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะเกียร์เป็นไงถุงเกียร์อะไรใหม่กริบไม่มีริ้วรอยนะครับคุณผู้ชมรถคันนี้แบบผมบอกได้เลยว่าเหมือนรถป้ายแดงอ่ะคุณผู้ชมใหม่มากๆใหม่กริบเลยคุณผู้ชมรถมือเดียวป้ายแดงนะครับรถคันนี้ซื้อมาเจ้าของเดียวนะครับอันนี้เป็น power outlet นะครับอันนี้เถิบมาก็จะเป็น นี่เป็น USB ให้นะครับแล้วก็มี AUX มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมเป็นไงเบาะสีน้ำตาลนะครับเบาะไม่มีขาดปีกเบาะไม่ล้มนะครับรอยเย็บทุกอย่างใหม่กริบไหมคุณผู้ชมเหมือนกับรถป้ายแดงก็ว่าได้เลยนะครับตรงนี้เป็นช่องเก็บสัมภาระมาให้1ช่องนะครับด้านบนนะครับด้านล่างอันนี้ก็เป็นช่องเก็บของนั่นแหละอุปกรณ์อะไรก็อยู่ครบนะครับเดี๋ยวผมเปิดขออนุญาตเปิดดูนิดนึงว่าคู่มืออะไรอยู่ไหมนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าเหมือนป้ายแดงคุณผู้ชมเนี่ยครับ เนี่ยผมบอกได้เลยนะเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ครบไหมคุณผู้ชม เนี่ยทุกอย่างอยู่ครบใหม่มากๆใหม่ยันสมุดรับประกันน่ะ คอนโซลด้านบน ไม่มีริ้วรอยนะ ไม่มีร่องรอยเลยนะอันนี้จะเป็น soft touch นะคุณผู้ชมจะเป็นนิ่มๆนะครับตรงนี้เป็น soft touch ทั้งหมดส่วนข้างล่างนี้จะเป็น hard touch นะ ใช้งานได้ช่องเก็บแว่นตา ใหม่กริบใช้งานได้สมบูรณ์ 100% เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนที่2กันบ้างครับคุณผู้ชมว่าใหม่เหมือนข้างหน้าไหมแต่ผมบอกได้เลยว่าข้างหน้าใหม่ขนาดนี้ข้างหลังไม่ต้องห่วงเลยคุณผู้ชมใหม่อยู่แล้วนะครับโอเคไปครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ห้องโดยสารตอนที่2กันแล้วนะโหใหม่มากๆนะคุณผู้ชมดูดิหลังคาเบาะเห็นชัดไหมคุณผู้ชมข้างนอกตอนนี้อากาศจะเริ่มมันอบอ้าวนะคุณผู้ชมฝนมันจะตกต่อให้ไม่มีแดดฝนก็จะตกแต่ว่ามันอบอ้าวแต่ว่าข้างในห้องโดยสารเนี่ยเย็นนะคุณผู้ชมเย็นมากๆตรงนี้ก็เป็นไฟด้านบนหลังคานะครับไฟหลังคาไฟห้องโดยสารนั่นเองอันนี้ก็เป็นที่เปิดแอร์ นี่แอร์แรงนะคุณผู้ชมเย็นด้วยเย็นด้วยนะครับแรงด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตเบานิดนึงนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะรำคาญเสียงรบกวนนะครับเบาะนะครับหลังคู่หน้าก็จะมีช่องเก็บสัมภาระมาให้2ช่องนะนี่นะครับ1ช่องฝั่งนี้อีก1ช่องแล้วก็ที่สำคัญนะครับเจ้า MU-X คันนี้มีช่อง power outlet มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางกันเป็นครอบครัวกลัวแบตจะหมดไม่ต้องลากสายยาวๆมาจากด้านหน้านะครับมีซ็อกเก็ตด้านหลังให้อีก1ซ็อกเก็ตเพราะฉะนั้นชาร์จแบตได้สบายหายห่วงคุณผู้ชมจะมีพรมเป็นพรมกำมะหยี่รองมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราทำสปาฟอกเบาะฟอกพรมอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคุณผู้ชมนี่นะครับสวยไหม เบาะเดิมๆปีกเบาะไม่ขาดไม่ล้มนะครับ ลองรอยเย็บอะไรยังใหม่กริปอยู่นะครับหมอนเหมือนก็ใช้ได้ 100% แน่นอนนะครับ โหใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะคุณผู้ชมพรมหลังคาใหม่กริปทุกอย่างยังใหม่อยู่นะครับเอาง่ายๆว่าจะเทียบกับป้ายแดงได้ไหมผมบอกได้เลยว่าก็ไม่น่าเกลียดนะคุณผู้ชมประหยัดไปหลายแสนเลยคุณผู้ชมไม่ต้องไปเสียเพิ่มเงินซื้อรถป้ายแดงนะครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าสภาพน้องๆป้ายแดงเลยโอเคครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันดูเลยนะครับว่าอัตราเร่งของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ feeling การขับการมองเห็นเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปลองดูครับคุณผู้ชมไปครับนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราจะมาลอง test drive เจ้า MU-X ปี 2023 1.9 Active คันนี้กันนะครับว่าเครื่องเงียบแค่ไหนนะครับแต่ที่ผมบอกได้เลยนะว่า เงียบมากๆนะครับไม่มีเสียง ลมจากภายนอกเข้ามาแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างเครื่องยังฟิตเปรี้ยนะครับเดี๋ยวเราลอง kick down ดูสักนิดนึง โอ้โห ใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมอัตราเร่งนะครับใครบอก 1.9 ไม่แรงผมนี่เถียงใจขาดเลย นะครับประหยัดด้วยแรงด้วยนะครับอัตราการตอบสนองดีมากๆนะครับด้วยเนี่ยนะครับรถมันใหม่ด้วยแหละคุณผู้ชมเอาง่ายๆนะครับไม่ 12,000 โลเนี่ยก็ ไม่ได้ใช้เยอะเลยนะคุณผู้ชม1ปีนะครับ โอ้โหอัตราเร่งนี่เป็นไงคุณผู้ชมช่วงลงช่วงล่างนะครับทัศนวิสัยชัดเจนเห็นชัดเจนนะคุณผู้ชม กระจกบานใหญ่นะครับ feeling การขับสบายนะครับเบาะจะเป็น bucket seat เรียบร้อยแล้วนะครับ นะคุณผู้ชมใครที่หาอยู่ก็ไม่ควรพลาดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไป เอาขึ้นห้อยดูช่วงล่างของเจ้ารถคันนี้กันนะครับว่าช่วงล่างมันใหม่กริปอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมไปครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาดูช่วงล่างของเจ้า MU-X ปี 2023 คันนี้กันนะคุณผู้ชม นี่นะครับเป็นไงยางอะไหล่เรามีให้นะอันนี้เราถอดล้างนะครับเป็นไงช่วงล่างใหม่ไหมคุณผู้ชมอ่ะมาดูด้านซ้ายกันบ้างนะครับ นี่ครับโช้คไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยนะน้ำมันไม่มีซึมออกมานะครับไงสปริงเดิมๆใหม่ๆกริบๆเพลาหลัง เนี่ยครับ marking color อยู่ครบนะมาดูฝั่งขวากันบ้างนี่นะฝั่งขวาเป็นไง อันนี้เป็นกันโคลงนะครับ นี่นะโช้คหลังไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคุณผู้ชม ใหม่กริบเลย เพลาเดิม marking color ทุกอย่างครบนะครับ นี่นะครับไง ใหม่มากๆคุณผู้ชมใครที่หาอยู่ก็ไม่ควรพลาดนะตอบโจทย์ เหมือนได้รถป้ายแดงเลยคุณผู้ชมอ่ะเรามาดูนี่ครับ อันนี้เขาก็จะเรียกเป็นภาษาทางรถว่าไม้ตีกลองนั่นแหละแล้วก็ยางนี้ยางกันฝุ่นนะครับก็เดิมๆเลยนะใหม่มาก นะครับ นี่นะครับพวกบูทอะไรเอ่ยอันนี้บูทปีกนกตัวบนนะครับอันนี้จะเป็นตัวล่างนะนี่ครับเดิมๆเลยนะคุณผู้ชมใหม่มากๆโช้คใหม่ไหม นี่ครับจะมีก็แต่เป็นฝุ่นนะคุณผู้ชมอันนี้นะครับ นอกนั้นก็ใหม่ใหม่ใหม่เลย ฝั่งขวา นะครับนี่นะ นี่ ด้านบน นะครับใหม่นะโช้คไม่มีรั่วไม่มีซึมสปริงเดิมๆยางกันฝุ่นใหม่กริปนี่ครับ marking color อยู่ครบ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันว่ารถคันนี้ผ่อนเท่าไหร่ราคาค่าตัวเท่าไหร่แล้วมีแถมอะไรบ้างมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไปครับคุณผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวอย่างละเอียดของเจ้า MU-X 1.9 Active ปี 2023 คันนี้นะครับหูใหม่หล่อใหม่หล่อครบเลยนะคุณผู้ชมล้อแม็กมีมาให้อะไรมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถคันนี้ผ่อนเพียง 15,721 บาทเท่านั้นนะครับเงินเดือน 32,000 บาทซื้อคนเดียวไม่ต้องกู้ร่วมนะครับใครที่สนใจหาอยู่ผมเซลเต๋ายินดีให้คำแนะนำนะครับติดตรงไหนนะครับโทรมาสอบถามหรือว่าจะทักไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 097-182-6256 นะคุณผู้ชมเบอร์โทรศัพท์กับ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันนะครับใครที่สนใจก็กิ้งกังกันเข้ามานะครับพนักงานบริษัทซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำไม่ต้องมีกู้ร่วมนะครับขอเงินเดือนเป็น2เท่าของค่างวดนะครับเรามีรับประกันศูนย์เหลืออยู่นะคันนี้ยังมีประกันศูนย์เหลืออยู่นะครับยังไม่หมด warranty ของศูนย์นะมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับมีบริการส่งรถให้ทั่วประเทศเช่นเดียวกันใครที่สนใจก็ทักหาเซลล์เต่าได้เลยนะครับยินดีให้บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงาน BIGCAR ทุกท่านด้วยใครที่ติดเรื่องอะไรยินดีให้คำแนะนำนะครับไม่ต้องเกรงใจว่ากลัวไม่ผ่านนู่นนี่นั่นทักเข้ามากันก่อนครับพูดคุยกันได้ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเวลานะครับยินดีให้บริการยินดีให้คำแนะนำสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com